หรือกลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ อันนี้ต้องรวมตัวเป็นกลุ่ม เมื่อรวมตัวกันเป็นกลุ่มเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สมัยที่อยากจะให้ขายได้ราคาแพงวัวที่มีราคาแพงคือวัวที่มีพันประวัติ นะฮะวัวที่มีราคาแพงคือวัวที่มีพันประวัติ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำพันประวัตินะครับวัวทุกวัวต้องมีพันประวัติ เมื่อมีพันประวัติเรียบร้อย สิ่งที่จะฝากไว้อย่างหนึ่งก็คือว่า เลี้ยงวัว อย่าใช้สารเร่งเนื้อแดง ทั้งวัวขุนและวัวไม่ขุนนะครับ อย่าใช้สารเร่งเนื้อแดง หลายคนใช้สารเร่งเนื้อแดง
โทษนะคะ
ตอนนี้ส่งไปจีนจีนปฏิเสธฝังเลยครับ นะฮะเวียดนามปฏิเสธฝังเลยได้นั้นที่ใช้สารเร่งเนื้อแดงลักลอบกันไป นะครับ อันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับในการเลี้ยงวัวผมอยากจะพวกเราก็คือว่าช่วยจดบันทึกหน่อยสิ
เบิ่งกล้ามเนื้อ
ว่าไอ้เราค่าใช้จ่ายของการเลี้ยงวัวแต่ละปีมันเสียเท่าไหร่ แล้วเราขายวัวแต่ละปีมันได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเราไม่จดบันทึกปุ๊บเราจะไม่รู้ สิ่งสำคัญสำหรับ ประกวดวัววันนี้ เราจะประกวดในระบบสากล คือประเทศอเมริกาประกวดอย่างไร ออสเตรเลียประกวดอย่างไร เราที่นี่เราจะประกวดอย่างนั้น
โอ้โฮสั่งได้
เราจะแตกต่างจากการประกวดในระบบที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นข้อมูลที่อยากจะให้พวกท่านนะครับ มาแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะอย่าเพิ่งรีบกลับนะมาแล้วดูท่านดูการตัดสินดูจบแล้ว ผมจะสาธิตให้ดูว่าถ้าจะเลือก